เอาเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Roblox กับแบบ Edward the Man-Eating Train ครับผมรถไฟกินคนครับ เราจะต้องคอยสู้กับ What รถไฟมาไปปุ๊บ ฟ้าสว่างเลยเหรอ อ๋อ ยังไม่ไปขึ้นแป๊บ ออกเดินทางได้ ได้เวลาไปเวทเวิร์แล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมิงโก้ยังไม่ได้ขึ้นเลย เมื่อกี้ไปซื้อตั๋วมา ไปแล้ว อ๋อ มาแล้วนี่ไง คุณผู้ชมครับ ตามชื่อ map เลยนะครับผม เราจะต้องสู้กับสัตว์ประหลาดรถไฟนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านพ้นคืนนี้ไปได้หรือไม่อ่ะเมื่อกี้สว่างอยู่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างครับผม ผมมีปืนหนึ่งกระบอกกับยาสองกล่องนะครับ เอาไว้รักษาตัวเองครับผม ตอนนี้เราอยู่โบกี้ที่เราไหลแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยอยู่คนเดียวมันเสียวหลังนะครับผม เราเปิดกล่องรอไปก่อนกันแล้วกันนะ ในระหว่างนี้ เราก็จะได้ตั๋วมาครับผม เอาตั๋วไว้ไปซื้อปืน ใช่ไหมพวก เอ้าเมื่อกี้ไม่เปิดไม่ได้อะหรือว่าผมเปิดยังไม่สุด ทำไมมันแหลกๆเนี่ย <laughs> เป็นที่คอมผมใช่ไหม คุณผู้ชมครับ มันน่ากลัวมากเลยครับ จังหวะนี้ เฮ้ย ด้านหน้ามีหมอกด้วยว่ะ ตรงเนี้ย เฮ้ย ผมไปอยู่รวมกันกับเพื่อนดีกว่า เอาว่ะ เปิดประตูออกมานอกโบกี้ได้ด้วยครับผม เฮ้ย อะไรทิ่มตูดเมื่อกี้ <laughs> เลือดไหล โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย จะตกแล้ว จะตกแล้ว โอ้ my god หนีขึ้นชั้นสองไปแล้วโว้ยไปแล้วโอ้ยโอ้โอ้โอ้มันมาไม่ให้ตั้งตัวเลย ยิงเป็นแกตตันนิ่งเลยนะ <laughs> มาเร็วไปเร็วซะด้วย ตายแล้วเหรออ่าขอโทษนะครับ คุณนายสถานีเมื่อกี้ ผมตกรถไฟครับผม ตกรถไฟอย่างนั้นเหรอ แกทำอีท่าไหนตกรถไฟ ผมเจอสัตว์ประหลาดนะ <laughs> บอกไปใครเขาก็ไม่เชื่อ ฉันก็ไม่เชื่อ งั้นไม่เป็นไรครับ ผมขอดูหน่อยว่าร้านนี้มีอะไรขายบ้างนอกจากตั๋วรถไฟครับ โอ้โห ปืนเพียบเลยคุณผู้ชม เราซื้อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ โอ้ย ซื้อได้นี่หว่า สามสี่นี่ไง ผมได้ลูกซอง จัดมา ลูกซองเลย yes เราต้องการลูกซองครับผม มีแต่ลูกซองก็ไม่ได้ด้วย เอาซื้อแล้วใช้ไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงกระเป๋าเรา โอเค อยู่นี่นะครับผม ปืนอยู่กระเป๋าตรงนี้ จากนั้นเราก็กดใส่มา เอาแหละ มีอยู่แปดนัด ไม่เป็นไร ค่อยไปหาลูกกระสุนบนรถไฟเอา มาครับผม รู้สึกว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันเมื่อกี้ครับผมจะตายยกขบวนเลยนะ <laughs> ใช่ป่าวะ ถ้าเจอคนใส่เสื้อสไปเดอร์แมนแสดงว่าใช่แน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ในระหว่างนี้เปิดกล่องหาเงินไว้ซื้อของดีกว่าครับคุณผู้ชม เรามีลูกซองแล้วไม่ต้องกลัวนะครับผมรอบนี้ผมตั้งตัวได้แล้ว คือเมื่อกี้ยังงงอยู่ไง ว่าเล่นไง รู้แล้วทีนี้ถ้ามันมาปุ๊บยิงปั๊บเลยนะครับผมไม่ต้องรอได้ยินเสียงปุ๊บเอาปืนขึ้นมาปั๊บ เฮ้ยนั่นไง ผมได้ยินเสียงปืนเพื่อนคุณผู้ชมได้ยินไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเพื่อนเขาอยู่ไหน ด้านหน้าป่ะ เราตามเพื่อนไปดิ ตอนนี้เราอยู่โบกี้ด้านหลัง นี่ไงเสื้อสไปเดอร์แมนชัดเลย แสดงว่าตายยกขบวนครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเพื่อนรอบนี้เราจะต้องผ่านเปิดประตูเฮ้ยเจอแล้วสัตว์ประหลาดเลื่อนมันลดแล้วนะครับผมเพื่อนเขายิงไม่รอเลยอ่ะหวังว่าเพื่อนจะยังอยู่ครบนะเราค่อยๆไปเอ๊ะทำไมมันฝืดๆเฮ้ย เฮ้ยอะไร เสียงมารถไฟฉีกขาดใช่ไหม มารถไฟโดนโจมตีฉีกขาดอยู่หรือเปล่าเนี่ยมาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 ตรงนี้ตรงนี้นี่หลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่งยิงนะรอจังหวะแป๊บอึ๊บออกมานอกโบกี้ตรงนี้จากนั้นเอาปืนขึ้นมามันก็ยิงเออเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนอย่าบังดิแหมเฮ้ยตรงนี้ประตูหายไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยว กำแพงหายไปไหนเออยิงโอ้ my god แล้วเหลือสี่สิบแล้วแป๊บเดียวเติม เอช พี แป๊บนะเติมเติมเติมเอ้าเอ้าเอ้าใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเอ้ยยังได้อยู่ยังไม่ตายเติมดิเติมดิเติมไงอ่ะผมกดใช้แล้วนะครับผมโอเคโอ้โหใช้ปุ๊บดีเลย์นานมากครับคุณผู้ชมเราจะต้องรอนะครับผม รอจนกว่าจะหมุนเสร็จตรงนี้เนี่ยเอ้ยในระหว่างนี้ก็จุกรอกันไปก่อนนะโอเคเก้าสิบแล้วค่อยยังชั่วเราเปิดกล่องอึ๊บเอายาเพิ่มได้หรือเปล่าเนี่ยเก็บลูกกระสุนครับผมเมื่อกี้ผมยิงไปแล้วนะครับผมนี่เก็บลูกกระสุนได้แล้วเราก็จะเต็มแบบนี้ยิงทะลุรถไฟได้ไหมอืม เหมือนจะยิงไม่ได้ฮะติดแต่ว่าตรงนี้ยิงได้เฮ้ยยิงยิงเดี๋ยว reload นานจังเออเออเฮ้ยเออจะตายจะตาย โดนหนีบ โคตรแหลกเลยเหมือนคอมจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับผมในระหว่างรอเรามาสำรวจบริเวณรอบๆดูกันหน่อยครับผมว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนอกจากอุปกรณ์ที่ขายอยู่ครับอันนี้คืออะไรอ่ะเขาวงกตเลเวลสอง เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ยลองดูสักหน่อยก็แล้วกันเอาแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในเขาวงกตแล้วนะครับผมอย่าเข้ามานะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมเตรียมปืนไว้ดีกว่า ยิงด้วยยิงยิงโอ้โหห้ามใช้ปืนด้วยในนี้ <laughs> ผมว่าแล้ว มันจะต้องคอย jump scare เรา <laughs> หนีจากปีศาจรถไฟไปเจอตัวอะไรวะเนี่ยตรงนี้ถูกทางวะเนี่ยเปิดประตูได้ไหมไม่ได้ตรงนี้ทางตันครับผมตรงไปเฮ้ยอะไรอะ อะไรไม่รู้ครับผมลองเก็บดูนะ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเรามาอยู่ไหนอ๋ออ๋อออกมาได้แล้ว งงหลอนไปหมดแล้วตอนนี้กลัวครับผมโอเครถไฟมาแล้วมารอบนี้ผมจะเล่นดีๆแล้วนะครับผมเราจะเล่นกันแบบ play safe ครับมันมียาฟ้ากับยาเขียวด้วยนะดีกว่ายาแดงครับผมแต่ราคาโคตรแพงเลยแพงกว่าปืนอีกนะครับไว้เดี๋ยวเก็บตังค์ได้ค่อยไปซื้อครับผมเฮ้ยเพื่อนยิงอะไร <laughs> เบคอนใจเย็น <laughs> ปืนมันลั่นใช่ไหมพวกเมื่อกี้นี้เนี่ยผมว่าเรายืนตรงนี้ทำเลกำลังดีครับเนื่องจากว่ามียาให้เราเก็บเยอะครับผมนี่พอมาปุ๊บเราก็ยิงปั๊บเลยรอแป๊บนะ หรือว่าจะอยู่กับเพื่อนดีผมว่าอยู่กับเพื่อนดีกว่าอยู่คนเดียวมันเหงาอะ <laughs> ไม่ได้เหงาหรอกกลัวตายครับผม เฮ้ยเพื่อนเขายิงกันแล้วอะมาแล้วนี่ไงมาด้านหลังครับผมโอเคเราจะต้องคอยยิงมัน ไปเร็ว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 เพื่อนไปเลยเปิดประตูเลยไม่ต้องกลัวเปิดเลยเออเอาแล้วมายืนตันกันทำไมล่ะ <laughs> อีกคนนึงเปิดอีกคนนึงวิ่งหนีหนีมาเร็วหนีมาเร็วตั้งหลักอืมยิงไปโดนไหมเนี่ยโดนไหมอุ้ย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 มันยิงมายิงมาหลบหลังเพื่อนให้เพื่อนเป็นที่บังครับโอ้โหเจอกันอีกแล้วนะสไปเดอร์แมน สงสัยเพื่อนจะตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ถอยไปตั้งหลักแป๊บเติม เอช พี ก่อนนะครับผม ถอยมาโบกี้ด้านหน้าดีกว่า <laughs> อยู่ด้านหน้าหน่อยเฮ้ยเลือดมันลดใกล้ถึงครึ่งแล้วอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนทำดีมาก เอามันไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่นี้อยู่เลยไม่รู้มันเดินหนีไปไหนแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ย เดินนำรถไฟไปแล้วก็หายไปเลยมาอย่างอ๋อนี่ไงมาโผล่ฝั่งนี้โอเค เร็วเร็วเร็วช่วยกันยิงยิงไปนี่แน่โดนไหมไม่รู้รู้แต่ว่ายิงก่อนได้เปรียบเติมลูกกระสุนแป๊บนะแหมคูลดาวนานซะด้วยนะครับผมอืมโอเคหลบมาหลบมาเฮ้ยเพื่อน โอ้โอ้โอ้เพื่อนล้มแล้วเพื่อนล้มแล้วไม่เพื่อนตายเพื่อนโดนจับโอ้ยโดนจับโอ้ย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 โอ้โห มันจับเพื่อนเราแล้วก็ยิงเพื่อนเราอ่ะโอ้ยมาหลบนี้แป๊บหลบนี้แป๊บเติมเติมเติมโอเคเออ ชาตินี้จะผ่านไหมวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เราตายแต่ว่ารถไฟถึงสถานีใช่ไหม น่าจะใช่ผมว่าผ่านไหมแบบเนี้ย หรือไม่ผ่าน ไม่น่าจะผ่านครับผมไม่ได้เหรียญตา <laughs> ทำไมมันยากจังวะแบบนี้เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้หนุกดีครับผมแบบนี้